ใช่ ใช่ ไม่ว่าจะเป็นเงินเล็กน้อยหรือมากมายก็ไม่ไม่สำคัญเท่ากับเราตั้งใจจะให้
ใช่
อ่าถูกต้องความตั้งใจดีของเราที่ส่งต่อไปให้ผู้อื่นโดยเฉพาะน้องๆที่ด้อยโอกาสนะคะจะทำให้เรานั้นมีความสุข มีความคนที่มีความสุขก็จะประสบความสำเร็จแน่นอนอยู่แล้ว
ความสุขทุกคนก็คนที่รักต้อง
ใช่ เหมือนที่น้องการมาร้องเพลงวันนี้แล้วก็มอบความสุขให้ทุกคน น้องการเองก็รู้สึกถึงความสุขด้วยใช่ไหมคะ
มากเลยนะได้บริจาคด้วย
อ่าขอบคุณมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวน้องการทำหน้าที่นะคะถือกล่องบริจาคและใครที่เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปนะ ใครที่ชอบการร้องเพลงของน้องการติดตามผลงานได้เพราะ ไม่นานแกก็เชื่อว่าน้องการต้องได้เป็นศิลปินที่ประสบความสำเร็จแน่นอน มี ไอ จี ไหมคะหรือ Facebook ไหม ต้องเปิดแล้วนะเพื่อนๆที่เขาชอบการแสดงของเราน่าจะติดตามเราได้นะคะงั้นบอกชื่อจริงนามสกุลหน่อย
ชื่อ
อ่าเดี๋ยวตามไปคลิปนี้เปิด Facebook ทุกคนจะได้เข้าไป